เอาละครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเราอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมเนาะ โอเคเยี่ยม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเราอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมแล้วก็ยังอยู่กันใน map Sakura Stand นะทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่ม skin ให้ทุกคนดูนะแล้วก็จะสอนการใส่ skin แล้วก็ไม่เอา skin ที่เราสุ่มได้ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะ skin ก็จะมี rate ตามนี้นะตั้งแต่ Common Uncommon Rare แล้วก็ Epic แล้วก็ Legendary นะก็จะขึ้นเลขตามนี้เลยเราจะมาสุ่ม skin วันนี้ดูซิว่าเราจะได้ skin อะไรกันบ้างวันนี้ผมเตรียมเงินมาทั้งหมด หมื่นห้าพัน นะก็น่าจะพอสำหรับสุ่ม skin ได้ยาวๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม skin ไปเลยนะรอบนี้ผมได้ rare เฉยๆนะเคเหมือนจะได้ Summer Time นะอันนี้จะเป็นตัวสีส้มนะผมจะไม่เอานะผมก็กดตรงนี้นะถ้าเกิดเอาก็คือกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะมันจะเป็นสีแดงอ่ะที่เป็น rare สีฟ้ามันจะเป็น Uncommon เออผมบอกผิดก็ขออภัยด้วยนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมได้ Stone Mask มาก็คืออยู่ระดับ rare แหละว่ารอบนี้ผมได้ Epic ฮะมาดูซิว่า Epic รอบนี้ผมจะได้อะไรเยี่ยมยอดไปเลยฮะผมได้กล้องถ่ายรูปมารอบนี้ได้ Uncommon ฮะทุกคนอืมเหมือนรอบนี้ผมจะได้ Shadow the World อาร์ จี บี นะโอ้รอบนี้ผมได้ Epic แล้วฮะหวังว่าจะเป็น skin ดีๆละแลให้ผมนะเอาจริงผมอยากได้ Legendary เลยแหละอ่าเหมือนผมจะได้ skin ของ Anubis มานะจะเป็น skin ของคนข้างผมเนี่ยสีดำๆแดงๆเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะคือผมก็ไม่อยากได้นะผมอยากได้ของเรนโกคุนะโอ้รอบนี้ได้ Epic แล้วทุกคนวันนี้ผมก็มีดวงเหมือนกันนะเนี่ยคือผมมีมันอยู่แล้วอ่ะก็ไรเดนก็จะเป็นอันเนี้ย กินไรเดนเนี่ยจะเป็นอันนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยรอบนี้ได้ uncommon ฮะได้ป้ายมานะรอบนี้ได้ common เฉยๆนะโอ้โหได้เป็น arrow ฮะทำร้ายจิตใจกันมากเอโอเครอบนี้ผมได้ epic ทุกคนได้อนุบิสอันนี้มาอีกแล้วก็ไม่เอานะอืมเหมือนรอบนี้ผมจะได้เป็น uncommon เฉยๆนะเหมือนว่าจะได้ Harmon Blue มาก็คือจะเป็น Harmon สีฟ้าแหละเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ได้ common เฉยๆนะอันนี้โอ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 ้อันนี้จะเป็นตัวที่ไม่มี stand นะก็จะเป็นใส่แว่นเนาะรอบนี้ได้ rare เฉยๆนะได้ Stone Mask อีกแล้วนะทุกคนตอนนี้ตังผมก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะก็ยังสุ่มได้ยาวๆอยู่นะรอบนี้ก็ได้ common เฉยๆนะเหมือนจะได้อันเดิมนะรอบนี้ได้ rare ได้ Summer Time Swap มานะนี่นี่นี่อันนี้เป็นสีดำอันนี้ผมอยากได้พอดีเลยก็เดี๋ยวเคลมเลยเนาะแล้วก็ skin น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่สีดำๆเลยน่ารักมาเรามาสุ่มกันต่อเลยหวังว่าการสุ่มกับน้องเนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้มาของดีๆก็ได้นะอย่างเช่น Legendary อะไรประมาณเนี้ยผมอาจจะได้มาก็ได้แล้วรอบนี้เราก็ได้ rare มาเป็นของอีกแน่เลยผมว่าเป็นแวมไพร์นะแวมไพร์มันอันนี้มันน่าจะใส่หน้ากากอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะรอบนี้ได้ uncommon มานะโอ้ได้ Shadow the World อาร์ จี บี นะขอ skin เถอะดีๆสักอันนึง นะได้เดิมเลยฮะรอบนี้ได้ common เฉยๆฮะเหมือนดวงจะหมดแล้วนะ ได้ของมาด้วยฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว โอ้โห พูดถึงก็มาเลย epic ขอแจมๆครับพี่ ขอบคุณครับพี่ <laughs> ได้กล้องมาสองอันแล้วนะ รอบนี้ก็ได้ uncommon อีกแล้ว ดวงผมน่าจะหมดจริงๆแล้วแหละผมว่า แล้วก็ได้ป้ายมาด้วยนะประเด็นอะ uncommon อีกแล้วเหรอ อืม ได้ อาร์ จี บี อีกแล้ว รอบนี้ได้แล้วเว้ย มันจะได้ของดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย ขอสักอันได้ไหม Harmon Black ไม่อยากได้ ไม่เอาเอามาทำไมเยอะแยะ ขอ Legendary ไม่เอา rare epic ก็ได้แวมไพร์ฮะ ไม่เอาฮะ อู้ ได้ common ได้ The World Shadow The World Darkness มานะ ได้ common อีกแล้วดวงมันจะตกอะไรขนาดนั้นวะ อันเดิมด้วย โอ้ uncommon อีกแล้ว ต่อกันสามอันแล้วนะ ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบแล้วนะ เงินจะพอไหมเนาะที่ได้ skin legendary สักอันเนี่ย มีการันตีให้ผมไหมสักอันครับ โอ้รอบนี้ได้ epic โอ้ อันเดิมไม่อยากได้ ไม่เอา อยากได้เรนโกคุอันนี้ได้ uncommon มานะเฮ้ยวันนี้ผมคงไม่ได้ legendary หรอกมั้งเนี่ย รอบนี้ได้ rare แล้วก็ได้สมุดฮาร์มอนมา รอบนี้ได้ common เฉยๆ แย่กว่าเดิมอีก ผมไม่น่าบ่นเลย แล้วก็ได้ Shadow the World Darkness มาเหมือนกันก็นะ รอบนี้ก็ได้ของไม่ดีอีกแล้ว โอ้รอบนี้ได้ epic epic ได้ของดี ไม่มีตึงใช่ไหม เดี๋ยวใส่ให้ อันนี้ก็ได้ระดับ rare เหมือนเดิมเลยอ่ะ ได้สมุดฮาร์มอนมา เดี๋ยวเราเอาของพวกนี้ไปขายก่อนแล้วกันนะ มันรกหูรกตาเหลือเกิน ตอนนี้ตังค์ผมลดลงมาเหลือแค่ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการขายของพวกนี้เนี่ย ดูซิว่าตังค์ผมจะเพิ่มมาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า นะ ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่ ก็สุ่มได้กันยาวๆเลยแหละ แล้วก็ได้ common รอบนี้ได้ uncommon ทำไมไม่เอาของดีๆมาให้ผมบ้างอะตรงนี้เหมือนจะเป็นการันตีนะ ว่าเราจะได้ legendary ตอนที่เราสุ่มครบ หกสิบ ครั้งนะ อันนี้ได้ระดับ rare มานะ โอ้ ได้อันเดิมเลยฮะ เราได้ uncommon มา แล้วก็ได้ common มา แล้วก็ได้โลกากามานะ ได้โลกากาอีกแล้ว อันนี้ได้ rare ผมว่าได้ของนี่แน่เลย อืม สี่สิบแปด ครั้งแล้วนะ เดี๋ยวใกล้ถึงการันตีแล้วรอบนี้ได้ rare ขอ epic สัก สองสามครั้งได้ไหมชื่นใจให้มันชื่นใจหน่อย epic สักหน่อยไม่ได้เลยทำร้ายกันจังเลย อืม ได้ Darkness อีกแล้ว แล้วก็ได้ Uncommon มาอีกแล้วฮะเราต้องมาหาข้างหน้าเจ้าของร้านนะเผื่อได้ของดี เราต้องคุยกับเจ้าของร้านให้รู้เรื่อง เป็นไง ได้ rare เลย ผมว่าต้องอยู่ข้างหน้าเจ้าของร้านก็ได้ อาจจะได้ของดี เจ้าของร้านไม่ให้ของผม ผมใจเกเรเจ้าของร้านแล้วนะ รอบนี้ก็ได้ common เหมือนอย่างเคย ดีจริงๆเลย เกมนี้ทำให้ผมมีความสุขมากๆเลย ห้าสิบสี่ ครั้งแล้ว อีก หก ครั้งทุกคน common อีกแล้วขอ legend สักสองครั้งได้ไหมโอ้รอบนี้ได้ epic ทุกคน ได้ legend แล้วด้วย โอ้ได้อันเดิมทำไมมันวนมาอันเดิมตลอดเลยวะทุกคน ห้าสิบเจ็ด ครั้งแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ได้ rare มาอีกสองครั้ง เราไม่สนใจแล้ว เราสนใจการันตีแล้วตอนนี้ได้ common เฉยๆนะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วทุกคนที่ผมจะได้ Legendary นะ ผมเชื่อว่าผมต้องได้เรนโกคุมาคุณเจ้าของร้าน คุณต้องให้ผมแล้วนะ Legendary ออกมาแล้วทุกคนมาดูซิว่าเราจะได้อะไรเรนโกคุหรือไม่ Thunder Blade ของเซนิสึมาแทนนะ เซนิสึก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เฮฮะ ดาบก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ไปเป็นดาบของเซนิสึนะ ดาบนี้เนี่ย skin ของ map Sakura Stand อ่ะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ มันจะเปลี่ยนรูปแบบ skill นี่มันก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะ นี่เปลี่ยนทุกอย่างเลย ตั้งแต่ skill ทุก skill เลยนะ มันเปลี่ยนหมดเลยนะทุกคน เห็นไหม นี่ก็จะเท่ขึ้น ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะจนจบนะ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ขึ้นมาอีก หรืออยากจะให้ผมสุ่ม skin ให้ทุกคนดูอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างได้เลยนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย